การที่เราคิดไม่ตรงกัน การที่เรามีอะไรที่ไม่เหมือนกันอ่ะคือจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อน diversity ไม่ใช่ weakness diversity เป็น strength ขึ้นมาได้เนี่ยถ้าถึงลักษณะที่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยสามารถที่จะทำให้ไอ้ discrimination หรือการแบ่งแยกอะไรพวกนี้เนี่ยออกไป หรือการที่เราจะมาตัดสินกันไม่ตัดสินกันว่าตรงกับ standard ไม่เป็น standard อย่างกับลูกสาวเนี่ยผมไม่เคยสอนให้เขาแบบไม่เอาไม้บรรทัดไปวัดคนอื่นอะนึกออกปะคือบางทีเราชอบเอาไม้บรรทัดเราไปวัดคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วการสอนเขาเนี่ยผมไม่เคยชมลูกสาวว่าสวย ผมชมลูกสาวว่าดูแข็งแรงดี ผมไม่เคยชมลูกสาวว่าเก่ง ผมชมลูกสาวว่าดีแล้วที่เขาพยายาม ผมไม่ได้ชมว่าลูกสาวเป็นคนดี ผมชมลูกสาวว่า kind มาก คือสามารถที่จะเห็นแก่คนอื่นดีละอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราปลูกฝังอย่างนี้ได้ตั้งแต่ในสังคมไทยตั้งแต่แบบบริเวณนี้จนไปถึงเรื่องของการปลูกฝังลูกหลานกับคนที่เลี้ยงโตขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ไอ้เรื่อง beauty standard ที่มันมีอยู่เนี่ยมันหมดไป แล้วเขาก็จะไม่เคยกังวลอีกเลยว่าเขาจะสวยไม่สวย เขาจะดูแลแต่สุขภาพ เขาจะไม่สนใจเลยว่าเขาสอบได้หรือไม่ได้ เขาจะรู้สึกว่าเขาพยายามเต็มที่หรือยัง เขาจะไม่รู้สึกเลยว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่เขาแค่ต้องคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองประมาณ